หลังคามีต้นไม้ เขาบอกว่ามันเป็นลักษณะการ การสร้างบ้านหรือว่าการปลูกบ้านเหมือนสมัยก่อนนะคะ อินเดินหญ้าเยอะนะขึ้นไปปลูก ซึ่งบางทีมันก็จะมีเชื้อของต้นไม้อยู่มั้งนะเขาบอกว่ามันจะได้ให้หลังคาบีแทบีแทเกตว่าน่าจะแปลว่าให้มันแน่นให้มันติด ไม่รู้เป็นเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะสภาพอากาศด้วยหรือเปล่าเนาะที่บางทีหิมงหิมะเนาะแล้วก็ เอ่อลมอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดช่วงบรรยากาศแย่ๆเนาะอากาศ แย่มากๆอ่ะมันอาจจะมีส่วนเนาะเพราะอันนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับ ดินเคลือบไว้อีกชั้นหนึ่งเหมือนกับแบบยึดไว้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ อืมแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็บอกว่าสมมติว่าช่วงฤดูหนาวเนาะที่หิมะมันตกเนี่ยถ้าเกิดหิมะมันอยู่กับหลังคาโดยตรงเนี่ย ข้างในบ้านนะที่มีเตาผงเตาผิงคือพยายามให้มันอุ่นนะแทนที่ มันจะระเหยขึ้นไปหมดนะคะมันก็จะกลายเป็นวนเวียนอยู่ในบ้าน เหมือนกับเป็นการควบคุมอุณหภูมิในระดับหนึ่งเพราะว่า หิมะมันก็ไม่ได้โดนหลังคาโดยตรงเนอะมันเหมือนมีชั้นดินบนหลังคาเนี่ยคลุมไว้อีกรอบหนึ่งเนาะ ก็เท่ากับเหมือนกับว่าเป็นชั้นกั้นกลางระหว่างความเย็นของหิมะกับความอุ่นของที่เตาผิงข้างในบ้านนะคะให้มันไม่มาเจอกันมันก็กลายเป็นความเย็นจากข้างนอกก็ไม่ได้เข้ามาความร้อนจากข้างในก็ไม่ได้ออกไป ก็นับว่าเป็น ความชาญฉลาดของมนุษย์เหมือนกันเนาะ ที่แบบแก้ปัญหา สภาพอากาศได้อะไรเงี้ย ดูแล้วมันก็แปลกตาดีเหมือนกันเนาะ มีต้นไม้อยู่บนหลังคา